สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ เดินมาที่จอดรถ มาเจอร้าน กาแฟนะครับ แล้วก็ มี เจ้าของร้านก็แนะนำ นะฮะ อันนี้ก็เป็น กาแฟ ที่ มีรสชาติ ใส่ flavor เป็นส้มก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันแช่เย็น แล้วก็ sparkling ก็คือ ซ่าด้วยนะ อันนี้ก็ราคาก็ ถูกกว่า Starbucks นะ แต่ว่าแก้วใหญ่กว่า บรรยากาศในร้านนะครับ ก็ ผมคิดว่าเขาใส่แบบ country นะฮะ เป็นไงครับ บรรยากาศของที่ร้านนี้ แล้วข้างหลังก็ อันนี้พุงนะ แล้วก็ มีอาหารด้วยครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ ไส้กรอก น่าชิมทีเดียวเลยครับ อันนี้ก็อยากจะให้ดู เดี๋ยว ที่ชื่อคาเฟ่ให้ดู เป็น spicy ก็คือมีรส เผ็ดด้วยนะครับ อันนี้ก็คงจะถูกปาก รสชาติของคนไทยมากๆ แต่ว่าเป็นอาหารฝรั่งจริงๆแล้ว คนอิตาลีนะที่ ทานสปาเกตตี้ก็ ก็จะมี มีรสเผ็ดเหมือนกัน มีจัดระดับของความเผ็ดเป็น extremely hot แล้วก็ medium แล้วก็ hot ธรรมดาอันนี้ก็คือ เผ็ดธรรมดา ถ้าอยากเผ็ดมากกว่านี้ก็ คิดออกไป นะฮะสำหรับวันนี้ครับรีวิว กาแฟ กาแฟเย็น กาแฟเย็นแล้วก็มีรสชาติ อันนี้ผมเลือกเป็นรสพริกไทย เป็นรสส้มพริกไทย แล้วก็เป็น sparkling น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับกาแฟเย็นที่ใส่ในขวดแล้วก็มีรสซ่าด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลำลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจัดการกาแฟกับสปาเกตตี้ก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ